สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมส่งทั่วไทย จะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมร้านอาหารที่ยอดฮิตติดกระแสในย่านนี้ เรียกกันว่าเสาร์อาทิตย์ร้านจะเต็มที่นั่งแทบไม่มีนะครับ ถ้าไม่ได้จองไว้ล่วงหน้า นั่นก็คือร้านอาหารเฌอเฌอ ร้านอาหารเฌอเฌอตั้งอยู่ที่หาดแสงจันทร์หรือหาด PMY จังหวัดระยอง มาดูบรรยากาศข้างในกันครับ บรรยากาศดีมากครับ ตกแต่งได้สวยงาม และก็ประดับไฟแล้วก็มีดนตรีเล่นสดด้วยนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่มานั่งรับประทานอาหารและพักผ่อนชิลๆหน้าบรรยากาศ ชายทะเลนะครับ จะมีที่นั่งให้บริการหลายโซนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านนอกและด้านในจะเป็นห้องแอร์นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีผู้คนมาคึกคักพอสมควรนะครับ เพราะว่าที่นั่งแทบจะเต็มทุกที่เลยนะครับ มาเก็บบรรยากาศดีๆเชลฟี่สวยๆ ที่ทางร้านเขาจัดได้ลงตัวเลยทีเดียวครับ แล้วขยับมาฝั่งขวาอีกนิดนึงอยู่ติดกันก็จะเป็นร้านใหญ่ร้านเฌอเฌอเหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับ ส่วนร้านใหญ่นี้ก็จะบรรจุที่นั่งได้เยอะกว่าร้านเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าร้านนี้จะทำที่นั่งได้เยอะมากกว่า แล้วก็จะเป็นชั้นนั่ง2 สเต็ปนะครับ ชั้นแรกแล้วก็ชั้นบนแล้วก็ มีดนตรีสดเล่นด้วยเหมือนกันนะครับ จุดทางนี้ก็เป็นจุดทางเดินขึ้นไปบันไดหาที่นั่งนะครับ ส่วนโซนที่นั่งตรงนี้ก็เป็นโซนสเต็ปแรกของทางร้านนะครับ จะเป็น มุมด้านบนก็คือเปิดกว้างไม่มีหลังคานะครับ บรรยากาศเปิดโล่งนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นทะเลนะครับ ครับจะถ่ายภายในร้านให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เพราะว่าโซนนี้ก็จะเป็นที่ชื่นชอบหรือเป็นที่จับจองที่นั่งส่วนมากจะเต็มกันหมดนะครับ เพราะว่าเป็นที่นั่งยอดฮิตนะครับ เพราะจะเป็นเก้าอี้หวายนั่งแบบเบาะพิงแบบสบายนะครับ และบรรยากาศดีด้านหน้าจะติดทะเลนะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นที่นั่งอีกโซนหนึ่งนะครับ จะเป็นสเต็ปด้านบนนะครับ ก็จะเป็นที่มุมมองมองลงมาด้านล่างนะครับ และส่วนด้านหน้าก็จะเป็นเวทีเล่นดนตรีสดนะครับ ขับกล่อมให้นักท่องเที่ยวที่มาทานอาหารได้ฟังแบบ ทานอาหารไปแล้วก็ฟังเพลงเบาๆไป ผมว่าได้บรรยากาศโอเคนะครับ ถือได้ว่ามาจุดเดียวได้รับบรรยากาศ2ที่นะครับ ตามที่ลูกค้าสะดวกเลยนะครับ ชอบบรรยากาศแบบไหนจะร้านเฌอเฌอฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ เพราะว่าเจ้าของเดียวกัน วันนี้มีผู้คนมาเยอะมากนะครับ มา ท่องเที่ยวกัน แล้วก็มาทานอาหารอร่อยๆกันนะครับ เป็นร้านอาหารเฌอเฌอนะครับ ร้านอาหารซีฟู้ดติดกับทะเลหาด PMY นะครับ หรือหาดแสงจันทร์จังหวัดระยอง ครับวันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมเข้าชมร้านอาหารดูบรรยากาศทุกมุมทุกร้านแล้วนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไง ก็วันนี้ก็ ขอ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้าผมจะนำเสนอคลิปใหม่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ และอย่าลืมฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผมขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ